ที่หนึ่งนะครับสำหรับ แฮชแท็ก เอ็ม วี เขียนลงตรงหัวใจ
ครับ
Big Surprise สำหรับ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เลยขายของให้ลูกชายอีกแล้ว
ครับ
Gulf Kanawut จ้าได้ปล่อย เอ็ม วี เพลงเขียนลงตรงหัวใจนะฮะเป็นเรียกว่าประกอบละครที่น้องกัฟก็เล่นเป็นพระเอกเรื่องแรกจากทางช่องสามด้วยก็คือมัดหัวใจยัยซุปตานะครับ
ครับ
ซึ่งกัฟเนี่ยปล่อย เอ็ม วี ออกมาแล้วรอชมได้เลยเพราะว่าไม่ต้องรอชมดิชมได้แล้วตอนนี้ปล่อยไปแล้วยี่สิบสองนาที
เป็นไงอะ
เก้าโมงเช้าปล่อยไปแล้วจะเพราะขนาดไหนเข้าไปดูสิแก YouTube ช่องสาม Music
ครับ
อยากรู้เหมือนกันว่าภาพ เอ็ม วี จะเป็นประมาณไหนเพราะว่าเรื่องนี้น้องกัฟประกบกับพี่เจนนี่เทียน
อืม
แล้วก็เจอกับคุณสกุลตลาด้วย
ต้นหอมศกุนตลา
อ๋ออยู่ในเรื่องนี้ด้วย
ที่ ละครเยอะมากเลย
ใช่เลยนะฮะเขารับไปเลยสี่เรื่อง
อืม ครับ เหมือนร้อนเงิน
ร้อนค่ะร้อนค่ะ
เหมือนฮะเหมือนหาตังค์ทำบ้านใหม่อ่ะ
เออ
เออ
นะฮะอันนี้ก็คือ เอ็ม วี ปล่อยมาแล้วนะฮะล่าสุดเลยเพิ่งตอนเก้าโมง
ครับ
เพิ่งปล่อยมา
ยี่สิบสองนาทีที่แล้วนี่เอง
ยี่สิบสองนาทีที่แล้วเองลูกลูกชายเพิ่งปล่อยเพลง
นะครับ เขียนลงตรงหัวใจนะฮะ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ
เออ เออชันเลียทำอ่ะมาตรฐานดีอยู่แล้วอุ้ยกับหล่อมากอ่ะ
อืม
โตคนเราเรา เวลาเห็นตอนมันเห็นตอนแรกๆเลยอ่ะมันก็หน้าตาดีนะแต่มันยังไม่ได้มีออร่าเนาะ
ตอนนี้ยังมีออร่า
แต่ตอนนี้มันคือแบบ
หล่อ
มันมีความแบบ เกาๆไปแล้วว่าเออ
ยิ้มทีหนึ่งใจละลาย
อืมแต่กัฟเป็นเด็กที่แบบมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบความสามารถและพัฒนาตัวเองหลายด้าน
อืม ครับ
จากวันแรกๆคือถ้าเกิดคุณติดตามผลงานน้องกัฟจริงๆอ่ะคุณจะเห็นเลยว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มันกระโดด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 มันไม่ได้เพราะโชคช่วยนะแกมันคือความฝึกฝนความพยายามนะฮะก็เข้าไปดูเขียนลงตรงหัวใจไปปั๊มวิวปั๊มแชร์ปั๊มไลค์กัน
อืม